เพื่อนเหรียญนะครับร้อยเดียวนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ สวยนะครับร้อยเดียวครับ เอาละครับ มาใส่ถุงแพ็คกันเลยนะครับ แพ็คใหญ่กันหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ มีเหรียญนะครับห้าบาทนะครับ แล้วก็เหรียญ ยี่สิบห้าตังค์นะครับพญาครุฑรอแปดนะครับ นี่ครับ เสร็จครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไอ ดี ไลน์ตีนะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เซฟคอย ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ